เดี๋ยวเราเอาไว้บ้างไว้ข้างนอก เออ
ค่ะเนาะ
เป็นข้ามเอาซอส
ซอสอย่างดีเราสิเป็นไดล่ะพะยรุ่นเด้ยใส่หมักทั้งข้างนอกข้างในเด้
เคียงเทศมันเต็ม
หลาย ลมแห้งดอกเด้อเฒ่า
อยู่ฝั่งลมเด้อ
ลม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 เฒ่าเด้อ มานำกันเด้อแม่
ไอหวนหวน โอ้ได้การแล้ววันนี้ เหี่ยมเลยพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ววันนี้ ยำกบยำเขียดมาแล้วพญรุ่นอยากให้พี่น้องในเบิ้ง สามทหารเสือครับ ผ่านตากแดด มาเด้อพี่น้องเอ้ยทางไหนหนาว พิงแดดน้ำสามทหารเสือเด้อนี่ เพิ่น เพิ่นผ่านตากแดด พิงแดด นี่ อีหลาอยู่กลางก็มู บักอายอยู่ขอบทางนั้นอยู่ขอบหัว ขันห้อนก็หงจักก็หอมนี่เด้อคนเอ้ยคน บักลาฮ้อนอุ่นอากาศอุ่นไปเออใกล้แล้ว กาแฟเดี๋ยวเป็นได หวัดดีไปเออ มาเด้อฟิงแดดเด้อแม่ พี่น้องเขาเห็น ว่าอยู่เขาอยู่แดดก็ยังสิละครับนี่ สภาพที่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็พากันนอนตากแดดพึ่งแดดพอดีพายุรุ่นเฟี้ยงมาไปทานให้งัวครับ เอา เล็กๆน้อยๆเจ็บ ภาพสวยๆงามๆภาพน่ารักน่ารักให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอีกทีนึงครับ
จ้า อิสานสตอรี่เด้อมื้อนี้พี่น้อง เปิดขึ้นก็เห็นน้องกาแฟ เห็นขี้ดินมาเท มักหลาย
ผู้จะบินซอยต้น
พ่อเป็นผู้สะดินลูกเป็นผู้มานอน
สวัสดีครับไปรุ่นอิสานสตอรี่ครับ ถ้าพี่น้องเหรียญดิน
เสียวจักรถเหรอพะรุ่นดินน่ะ
รถเดียวนี่นะเพราะว่ามันมันเป็นหลุมที่นี่ เวลาฝนตกลงมามันสะลงแล้วมัน ข้างขาด มันเป็นบวกเลยกระบายย่ำน้ำไหลมาเห็นไหลไป จังที่เบิ้งมุมฉากว่าใส่ทอน้ำ
ข่อยว่าคันเจ้าบ่ใส่ท่อ ออดหลอดคือเก่า ไปซื้อดินนี่คือเก่านั่นล่ะ
ปรุงไปนี่ไหม
ข่อยว่าเจ้าซื้อดินนี่ย้อนหยังว่าติย้อนเจ้าขี้คร้านคนงานนาแม่นบ่พ่อรุ่น
ว่ามันสิก้นเต็มเต็มอยู่
ฮะ
มันสิก้นได้อยู่
คันแม่นผู้เพิ่นอั่น
แต่ดินรถนึงนี่ก็สิพอดีเด้
นั่นอีหลีเพิ่นก็สิคนงานนาล่ะเอาพ่อรุ่นซะซะเด้อเจ้าเดี๋ยวข่อยรับโทรศัพท์พี่น้องก่อน คนไปคนมาก็สิมาฮอดลูกสาวแล้ว <laughs> นอนกอดหมอนที่เทิงกองดิน
บ่มาสาดินซอยพอไง
บางหันแม่ตู่ข้ารับโทรศัพท์อยู่แม่แหม่มโทรมาเล่นน้ำขอบคุณหลายๆเด้อที่คิดฮอดคิดถึงแม่แหม่ม นี่ล่ะก็พา
แม่ไปหาเสียมมาขุดซอยพอไป
พากันสะดินอยู่นี่ล่ะ สะดินบ่อั่นสะเจ้าข่อยสิมาเฮ็ดงานของข่อย แม่ตู่ก็มีงานเฮ็ดอยู่เด้ เนี่ย ไปรุ่นตัดหญ้ามาให้งัวเราเดี๋ยวสิเอาลำมันไว้ถ้าปลูกพะนะ แม่ตู่ก็สิลอกใบมันแห้งออก เดี๋ยวแม่ตู่ลอกให้มันแล้วก่อนเด้อจ้ะ โอ้ยสาวกาแฟมันนอนออกหลอดอยู่
ตอนนี้ทาย เขาเจ้ารถไถตามลงไปลุกคนนั้นอย่างน้อย เพราะว่าขุดจากนี้ไปนี่มันมัน มันไกลกับมันลาแล้ว เลยไปถ่ายรถไถตามจอดลงไปนี่ก็สิไปเฮ็ดบ่อให้พุ่นล่ะไปพี่น้องหาซ้อมแห้ง จังได๋หากินข้าวกินน้ำ หิวหิวอั่น น้ำหิวข้าวล่ะไป
ไปไปนี่รุ่น
ไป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 ลูกมามา
ไปน้ำพอไปลาไป น้ำพอเด้อโอ้ยอยากนอนก็บ่นอนเนาะพอเฮ็ดเวียกก็มาเฝ้าพออยู่นี่ ไปรุ่นเดี๋ยวสิพาเฮ็ดแนวกินจักสิเฮ็ดหยังบ่พี่น้องแต่ว่าแม่ตู่สิพามาเบิ่ง บักหอยพอน้อยเอาฝากจ้ะแล้วไปเก็บอยู่อั่นลำพะยัง นี่ โอ้ย ตัวสิเก็บได้แต่ละหน่วยนี่เนาะ
โอ้ยพอสิได้อยู่
<laughs> ตัวสิได้จนว่าปวดเอวหมดพุ่นล่ะคือ
ทีมงานมามาน้ำมันนี่เลย เลยบ่ได้เฮ็ดแบ่งไว้เขาละหมู่ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เนาะแม่น้องไฟแม่น้องไอ้
แม่น แม่นแบ่งไปทีมงานอัน
สาวปุ๋ย
แม่นแบ่ง
พ่อปุ๋ย
ไปทีมงาน
พ่อได้เฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
พอได้อยู่ได้กิน
ขอบคุณหลายเด้อพ่อน้อยที่ไปหามาฝากมาต้อน
ขอบคุณเด้อพ่อหน่อย เป็นตาอยากไปเก็บน้ำพ่อหน่อยเนาะนี่เนาะ
โอ้มันเหลือแม่นแล้วมันคิดว่าในใจลงไปล่ำพะยังเหลือกเนาะสั้นจริงปิงเนาะผู้ใจว่าเต็มร้อยเนี่ยว่ากล้าลงเหมือนมีตัว
หน่วยงาม อืม งามครับ เอาแต่พ่อหน่อยขึ้นลงได้หั่น
ลงตัวผู้ชายเนาะเก่งเนาะ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเจ้าเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่สองข้อสองเที่ยวบ่
บักหอยหยังล่ะพ่อใหญ่รุ่นเพิ่นเอิ้นชื่อนี่ฮะ
ให้เรียกมากบ่
หอยเล็บหมาบ่
คือบอกหอยไส้
นี่ บักหอยอีหยังล่ะเฒ่าบักหอยไส้บ่ฮะ
จักก็บ่เหมือนกัน
พี่น้องบักหอยอีหยังบ่พ่อหน่อยเอาให้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อหน่อย
อ้วนอ้วนว่าจังไสอ่ะ
ที่ไปเก็บบักหอยมาฝาก
อ้วนว่าเต้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกอ้วน
เดี๋ยวมา เบิ่งว่าพ่อใหญ่รุ่นสิเฮ็ดหยังสู่แม่ตู้กินอันนี้ก็สิแบ่งทีมงานไปผัด
เดิน มาเบิ่งลูกสาวข่อยนี่
แล้วก็สิอัน
มาเบิ่งลูกสาวเนี่ย
แม่ ตู้ก็สินึ่ง
นอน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 
อันนี้ตะไคร้ซอยเราเด้อจ้ะนี่
อืม
นี่หัวกระเทียมลงไป
ยุบเกียร์ใส่น้ำมีตัวเกียร์ใส่หน่อย
มือยุบเลยเนาะ
อืมยุบรถเอาลงอีกเนี่ย
ใส่มือเด้อพี่น้อง
นี่
ตำให้มันเข้ากันจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ
อืมที่เด็ด
ใส่พริกไทย
เจ้าใส่แน่หรือติเมตัว
แม่นใส่แน่ล่ะใส่พริกไทยเพิ่ม
พริกไทยดำ
อันนี้ แม่นลืมผงชูรสด้วยว่าหั่น
อืมขาดไปเลยเยอะนี่
อืมผงนัว
ใส่ลงไปสองช้อนหรือพี่เท่าใส่สองช้อนหรือมันยังนัว
นี่จัง ไก่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
แม่น ตำพริกไทยละเอียดก็แม่นห้าแม่นตัว
ตำเข้ากัน
มัก นะครับไก่ มื้อนี้สิอบไก่ สู้กันกินกับหมีตู่ สองคนตายายครับ หมีตู่ตำพริกข้าวกันยังหมัก
ตำเครื่องปรุง แหลกแล้วเด้อจ้ะนี่
ตะไคร้กระเทียมพริกไทยดำ
พริกไทยแม่น
ที่บดเกียร์
แม่น
จัดลงไปมีตู่
ซอสนี่ถ้าใส่ทีหลัง
ยับยัดเข้าข้างในน้ำเด้อมีตู่ ท่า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  อืมเพียง
นี่กัน
เพียงมักเน้นๆเลยงานนี่ เดี๋ยวเราเอาไว้บ้างไว้ข้างนอก เออนี่
นี่ท่าเนาะ
จังท่ามันเอาซอส ท่าท่านี่ก็มันบ้า เนี่ยไก่ดำมือมันสีดำขึ้นกับอันยังก็ ว่าพริกไทยดำใส่น้ำก็ดิดำน้ำพริกไทยบ่สูเด้
บ่บ่ดำหยอดนี่อันนี้คือ ซอสหอยไปยัง
ซอสหอย
แม่นท่ารอบตัว เดี๋ยวกะทิคนเข้ากันหมักเข้ากัน พอรุ่นเล่าคนที่กวาดขี้ดินขี้ฝอยออก <laughs> พอสิอบไก่พะนะ มันเป็นจั่งใดหมักตะไคร้หมัก ซอสอย่างดีเนาะสิเป็นไดล่ะพะรุ่นเด้ยใส่หมักทั้งข้างนอกข้างในเด้
เคียงเทศมันเต็ม
หลาย มันเทศหลาย
อึ๊บ ทดลองกันว่ามัน มันสิวิดปิดบ่ปัญหามันคือวิดปิดบ่ เนี่ยประมาณนี้
ปิดไปงมเบิ่ง
เดี๋ยวปิดล้างมือก็เดี๋ยวแป๊บนึง
ล้างไปรุ่นล้างมือกันเด้อ พาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ เตรียมตาจังน้อย
โอ้ถึงพอดีไหมตู้
เด้โอ้ยบ่จะหวานเนี่ย
เออ บ่บ่มันถึง
เอาบ่ได้อ่ะ
มันตู้ก้นปิดพอดีเออ
อ๋อเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้กดลงอีก
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนแผน
เฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวมันมีวิธีการอยู่
เด้เอา
เปลี่ยนถ้วย เปลี่ยนจากจานเป็นถ้วยบัดนี้
เรา แม่นเราสิมาอบอยู่กลางแดดเลยเด้อจ้ะมันบ่มีหม้องหม้องนี้มันบังลมก็เลย
ลมแห้งแห้ง วุ่นวุ่นอยู่เลยพอดีว่าเอา
เอาที่เป็นถ้วยงนเงินเงินอยู่เด้อเฒ่าเป็นแม่น
หึมันว่าแน่นติ
เป็นบ่แม่นถ้วยเด้เป็นเออนั่นล่ะมันลมติเนาะ
อืม ห่วยบ่บ่ลมหมดปานนั้น
นะ เนาะ
อึบ เอาละบัดนี้
ทางใต้ฟิวล่ะเฒ่าฟิวบ่
บ่ บ่ธรรมดาตัวมีตู้จักมันฟิวบ่ฟิวอยู่ตัวนี้
โอ้จักอยู่เด้
มัน
เห็นว่าเฒ่าก็เลยวัยรุ่นข้อยก็อืมข้อยเคยเห็นหมู่น้องไอ้เฮ็ดแหมข้อยก็
บ่ เฮาก็เอาขี้ดินนี่ล่ะโปกไว้
ย้านย้านมันฟิว
ขอบๆข้างตอน
บัดนี้เอาไฟเอาเฟียงมาใส่เผาขึ้นติเถาะ
แม่น
เอา ผู้เฒ่าอยากเฮ็ดคือหมู่น้องไอ้เบิ่ง เห็นแต่หมู่น้องไอ้เฮ็ดเนาะ
เออเสียสู้กินนี่ละเท่าเอ้ย
<laughs>
พอดีได้ปิดมาใหม่ ปิดมานำพอหน่อยใส่เดิม เอา เรียบร้อยก็ประมาณเวลามันก็ที่บ่แน่ใจดอกมันล่ม คันบ่ล่มมันก็ตั้งเวลาใส่ได้ ยี่สิบสามสิบนาที อย่างโดน พูดฟังเสียงลม
แต่ว่าลมโอ้ยลมแห้งคักเนาะ
ฟังเสียงลมพี่น้องเลยแต่ว่าก็ทำความสะอาด ปัดกวาดเรียบร้อยแล้ว
เอาออกเถาเอาออกไกลๆเด้อ
เอาขี้ดินใส่อีกหน่อยกัน
ลมแห้งปานนี้ข่อยบ่สู้เด้
อาศัยว่ามันสิบ่ใหม่
ข่อยสิไปตักอันน้ำมาตั้งไว้ข้างๆอยู่ถ้าหด
ดินเกิน
มันลมมาแห้งแหมหดหดเพิ่นสิเผาเฟียงอันบ่บ่แม่นเด้เพิ่นสิอั่น นั่นคือกัน
เพื่อว่าเป็นหยัง
มันหดหดน้ำแม่นหญ้า
เพื่อว่าบ่ให้มันนั่น
หญ้าอิหยังหกหก
ไหม้ทางเครื่องลงไป
หยังจั่งซี้
อ้าวเรียบร้อยบาน
สมัยนี้เพิ่นบ่ให้เผาดอกนั่นมันเป็นจุลินทรีย์อิหยังก็เฒ่า
งาน
มันเป็นปุ๋ยเพิ่นเอาไว้ถ้าเป็นปุ๋ย แต่ว่าอันนี้ก็สิอบไก่หน่อยๆนึงดอก
อืม
บ่ หลายดอก เอา
โอ้ยไม่ติด
เดี๋ยวเฒ่าก็ไปน้ำกันเด้อ
เป็น ไฟห้องก็ติด
ว่าไปจุดทางลมพุ้นเฒ่า
บ่ว่าจุดอ้อมๆไปนี่ละ ให้ <coughs> มันลุกไปน้ำกัน
ลมแห้งดอกเด้อเฒ่า
อย่าฝ่าหัวลมเด้อ
ลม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 เฒ่าเด้อ มาเดี๋ยวไปหดน้ำก่อน
มาข่อยหัวเดียง
เอาหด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  หดไปเออนั่นล่ะ หด มันสิล่าม เอาไม้ก่อนไปเอาน้ำมาอีกเถอะ เอาน้ำมาอีกก่อน
นี่พี่น้อง
แม่ตู่บ่มั่นใจมันล่ม
เออบ่เป็นหยังดอกเถาะ เฮาก็สิท่วงไว้ความร้อน รอบๆข้าง
เจ้าอย่าลืมมัน
ให้มันนั่นนั่นให้มันความ
ระวังตอตออยู่ซื่อนั่นเด้อตอระวังนี่แหม่นี่แหม่แหลมๆแหม่
ร้อนหม ไว้ก่อน ช่วงนี้ก็สิบ่ทันโด เพียงใส่ดอก กะว่าสมควรพุ่นละกะว่ารอบข้างนี่ยุบก่อน จังสิเอาใส่อีกเที่ยนึง หวนหวนหวนอยู่นี่ตุ
เอานมเย็นอยู่ไหนเฒ่าเสียงตึมๆ
เรียกว่า ใส่อันหอบหน่อยนึงแล้วก็กับหอบนั่นล่ะโอ้เห็นเนาะ
โอ้นมเย็นอยู่ไหนน้อบักหล่ะ
สวรรค์ลองลองลองเนาะพี่น้องเอ้ย
อะ
ถือผู้ โอ้นี่เชี่ยเตาสีปุ่นออกจากบาทก็มีสุก
สิเปิดติไฟรุ่นบัดนี้
เปิดลองมึงเปิดลองก่อน มันเป็นในอาการไหนเงื่อนใหม่แล้วคือไปนั่นใส่พริกใส่ดำดำเหมือนแล้วตอนนี้เลยนี่
มันรุ่น มันรุ่นน้ำ มันรุ่นน้ำกันเด้อ
อืม
ว่ามันสิเป็นจั่งใด
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาถุงมือใส่ถุงมือแน่ล่ะ
เปิดขึ้นเป็นไก่ดำก็จะอยากหัวเนาะ
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เอาเฟียงใส่หอบทอกันล่ะกับหอบอันหอบที่แรกพี่น้อง ก็เลยว่าจำมือนะเทียมมัน สิเพิ่มอีกหน่อยหลายสำใดสีหน้าแนวมูนี้มันของข้างในเนาะ เฮาสิตั้งมาตรฐานเลยบ่ได้ บรรยากาศมัน
เอาเถอะ เว้าเปิดให้พี่น้องฟังแหน่พี่น้องก็กระเดียกรุ่นน้ำเฮา
รุ่นน้ำกัน
สองตายายอบไก่
อือ
มือนิ่งๆมือนิ่งๆมือนิ่งๆแหม
โอ้ย โอ้ไกลแล้วมีตู้ไกลแล้ว
ว่าท่าน
ขากำลังหดทางนี่
ว่าท่านสุกติ
ไกลแล้วบัวอีกหน่อยหนึ่ง อีกหอบ พุ่งน้ำย่อยปอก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 อยู่ ข้างนี้ไกลแล้วนี่ เดี๋ยวหุยๆเลยพี่น้อง คืออยู่ แต่ว่าขาของหัวโดนละ เอามันซีมแหมจังหน่อยก่อน เนาะ
ไปว่ามันสุกแล้วบ่แม่นติ
บ่มันทันได้สุกหรือไม่ตู้มันนั่นอยู่นี่
ฮะ
อีกหน่อยอีกหน่อย
ใส่อีกจักสองหอบ
แม่นสองหอบพอกันได้กันเลย
ฮะ โอ้เฮ็ดอบไก่นี่บ่แม่นแนวง่ายเด้เนาะ เอาดินถมบัดนี้
เอาละบัดนี้
ฮ้อนเด้ล่ะบ่แม่นสิเอามือลูบแล้วเอาเสียมพุ่นแหม
บ่ได้อยู่
ติ
ใส่ถุงมืออยู่
วัยรุ่นอบอีกก่อนเด้อเจ้าบ่ทันได้
เฟียงใส่อีกจะหอบทอกันสองหอบทอกันก็ได้กันตัวบัดนี้
สุกคัก ไอ้ตู้ยับออกมาวัยรุ่นกำลังสิเอาไฟใส่อีกเอา จุดใส่เถาะ
เดี๋ยวรอบๆกัน สิเสมอ กัน
เฮ็ดยากเนาะ บ่บ่คือเฮาปิ้งเฮาย่างเอาเด้เนาะเจ้าว่าบ่
แม่น
บ่แม่นว่าสิอั่น
โอ้ยของแซ่บก็ต้องใจเย็นๆละเมียตัว
ก็แม่นอยู่ <laughs> สิใจร้อนบ่ได้ดอกอบไก่
เออ ใจฮ้อนบ่ได้ หอบนี่ครับอีกหอบหน่อยนึงก็สิสิผ่านตัว เดี๋ยวนี้
คันมันคือถ่านก็ไคแน่เนาะเฮาดังแล้วมันโฮงขึ้นแหมคันแม่นถ่านปานนี้ไหม้หมดแล้วเนาะวัยรุ่น
หือ แม่น โอ้ยบ่อยู่แล้วแม่ ฮะ
เอานั่นควันหอมๆขึ้นแล้วเจ้าบ่ทันได้จุดอยู่
จุดทางปีน้ำอยู่
ฮะ กำลังลุกขึ้นได้ได้รดน้ำอีกบ่ล่ะเฒ่ารอบข้าง
บ่บ่บ่ต้องหดก็ได้
มันซุ่มอยู่แม่นบ่
เพราะว่ามัน ซุ่มอยู่ อ๋ออยู่บ่โดนบ่นี่ อีกหอบนี่ครับอีกหอบหน่อยนึงได้การเลย หาก็เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ของแซ่บต้องใจเย็นๆ นางของหิวของแล้ว
เปิดเบิ่งกันน่ะวัยรุ่น
เป็นไดรอบนี่สิ
ที่เดี๋ยวมันจะปิดดำคือมึมอยู่แท้
เดี๋ยวบอกที่เขา ไอ้โคดังดิ แต่ว่าตามหลักมันแล้วมันต้อง สีแหมๆเล็กน้อยแล้วมันยังเป็น จังมั่นใจ
ข่อยก็โอ้แหมพุ่นแล้วข่อย มีรุ่นกำลังกวดออก
ฮะ
ชวนกันไปชวนกันมาอยู่นี่ <laughs> สองคน
ปานวิ่งพัดวะติ
แม่น
ปานวิ่งปิงปงเปรี้ยววะติ
โอ้ควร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 พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกกัน
ควรเด้อเถอะ ว่าไงควรนี้ผู้ดีควรใส่ติโอ้ยมันต้องควรใส่เถอะวะติ <laughs> แม่นตัวแม่นหลีตัวละมีตัวควรควรอดเจ้า
มีตู่คือสิบ่ผู้ดีนำเพิ่นดอกพี่น้องเด้
ว่าแต่ควรเถอะแม่นไฟใส่ก็บ่บ่บ่ผู้ดีคือเก่าเลยติ
แต่ว่าเพื่อนเมตู่นี่สุดยอดเลย
เออ ฮะ
เพื่อนบรรจงเมตู่นี่สุดยอดเลยเราเฮ็ดอัน แต่นั่นแม่ตัดผ้าตัดแม่พญรุ่น
ใส่กำ
แม่นแม่บรรจงนี่โอ้ผู้งาม
งามสุดติ
แม่นพญรุ่นบ่ทันเห็นเด้อ
คนโทรมัน
เราบ่ทันได้เบิ่งโทรศัพท์จักเที่ย แต่ว่าเว้าให้เราฟังอยู่
บ่ปกติเราเห็นเคยเห็นเราผู้งามอยู่
แม่นผู้งามอยู่แล้วไปเสริมไปผ่าตัดนี่แม่น
อยู่เกาหลีเนาะเกาหลีก็จังซี่แล้วมันเป็นเมืองตกแต่งตัวเมืองงามต้นเมือง
อ่ะพี่น้อง
เจ้าอยู่เกาหลีก็สิงามคือหมู่ล่ะ
อ๋อ
<laughs>
งามบ่งามส่ำนี้ก็เอาละพญรุ่น <laughs> ว่าถ้าอยู่ดีมีแฮงข่อยนั่นน่ะ
อ้าว รุ่นน้ำกัน
อ๋อ
งามบ่งามก็จังห่วยคือห่อนอยู่เด้อ
เอาเดี๋ยวเอาถุงมือบ่ล่ะใส่ถุงมือบ่
ใส่อยู่
ฮะ
เออห่อนตีน
จับดีๆเด้อ มาพี่น้องมาลุ้นไก่อบฟางอบปิดนำกันเด้อแม่
โอ้ยไอหวนหวน โอ้ได้การแล้วบัดนี้
<laughs>
เหี่ยมเลยพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วบัดนี้
เอา
โอ้ยอยากจะบอกคือกันละงานนี่
เอาขึ้นแทงเถอะ
ฝีมือฝีมือ สีนี่มี
มันก็มีอันนั้นแน่ดำแน่ถือหันซื้อปีก
นี่ละธรรมดานี่ละมันต้องบ้างสีลักษณะแบบนี้ละ
เจ้ โอ้เคียง
ทางหน้าทางหลังก็
เคียงปรุงเคียงแต่งข่อยเนี่ยอ้าออกเลย
เลี้ยงงามอยู่เด้ หืม
เคียงเคียงปรุงเคียงเทศ
นี่พี่น้อง เลี้ยงวีหุย หน้าหลัง
ตั้งหลังนะ
ถือว่าเลี้ยงงามครับนี่ โอ้ ได้การเลยมีตัว คืนหอดร้านจ้อยหน่อยโหเด้หนองไผ่ไหมเนาะ
ไปโรงเรียน
นี่ไหมไปโรงเรียนต้นมาก็จงไปถ่ายร้านก็เลยดอก
ฮะ
สุกเต็มร้อยครับนี่
สิสุกตัวหอดปานนั่น
เอา ได้การเลยแล้วบัดนี้
เอาโจมบัดนี้เอาฮะ
เอามีตัว
เจ้าจงยกเด้ข่อยยกบ่ได้มันฮ้อน เป็นไดเถาะ
โอ้ยเกิดขักมีตัวเอ้ย
โอ้ย
หอมสมุนไพรเน้นๆเลยงานหอมห่วยห่วย
ข่อยว่ามันสุดยอดอยู่แล้วข่อยมักสมุนไพร
เอ อ
ไอ้อายโตดๆออก
ไปมาเด้อพี่น้องกินของกันมานี่
ไป
อบไก่ เอาน้ำซุปไปสดน้ำจังหน่อยมีตู้
เอาเอาก็เอาเอาเที่ยว เดี๋ยวจังมาเอาถ้วยน้ำซุปเท่าไป
เออโอ้น้ำซุปห่อน
มันฮ้อนมันฮ้อนไป ปาดลวก
ห่อนมือห่อนมือเอาเท่าที่เอานี่ไว้ก่อน
โอ้ย ยังไป
มันสิขี้พุ่นเขานี่ค่อย
จก ฮะ ยังไปจับกวดอยู่หัวกวดมันฮ้อนซ้ำไหนพะยรุ่นเจ้าบ่ได้อยู่กรรมคือข่อย
ไป ว้ายบ่หาตัวอยู่กับห่อนคือเก่าเลยแม่
ฮะ ไปให้นี่พี่น้องพะยรุ่นเมตัวเอาถาดไก่พะยรุ่นเอาน้ำซุป
น้ำซุป นี่พี่น้องกับข้าวเฮา มีอบไก่แล้วก็ตำฮุง น้ำซุปแซ่บๆเหมือนกันแล้วก็
ตำหุงก็มีปูดองปูอันขัวพร้อม
แมน
มันมีกับบักหอยอัน
พอน้อย
พอน้อยหนึ่งแล้วจ้ะ
เอาไปเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับกินโกสวยเหมือนกันแซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้ อบไก่ โอ้
มาเด้อพี่น้อง
เสียงนกเอี้ยงคักไก่งองแงงงองแงงงองแงงแท้ ซี่มึงไก่ไปเลยแม่
จิ้มแล้วแซ่บอยู่เด้
มามาพี่น้องมาแซ่บๆกัน โอ้ครับ
มีไปเนี่ยเถอะถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ถ้าหลาน
เออ มันสิบีเดี๋ยวบ่ได้มีตู้ บีให้พี่น้องจะขามึงนะ
ระวังน้ำตัว น้ำตัวเจ้าสิสุก อืม
นี่พี่น้อง ขามงาม
อืม
เลียง มามามาแซ่บๆกันมื้อนี้ บ่แล้วบ่ฟัง นำเลยมีตู้
เว้าแล้วก็คือฮอดแม่พรขอนแก่นอยู่เด้ไปเห็น
อืม
ที่บ่สบายแม่นเนาะ
อืม
ตอนนั้นเราอยากไก่ย่าง เราก็บ่ได้เฮ็ดเป็นเลาจังนั้น
มันก็ยากภารกิจนึง
อืม แม่น มาเด้อแม่พรจ้ะ
ทำหูมีตู้เนาะ
แฟนคลับทุหม่องทุบ่อนน่ะมาเด้อจ้ะ ย่างไก่ตำบักหุ่ง ขัวปู มาเด้อแม่วัน
หืม แม่บ้านใส่แม่ตู้
แม่วัน เราโทรมาหาอยู่ไปนู่น
หืม
เราอยู่เมืองนอกเรามาอยู่นำลูกในไทยหรอก
อืม
มักแต่พอดีเนาะ
แซ่บอยู่ ฝีมืออยู่เจ้า เฮ็ดแซ่บปานนี้สิเฮ็ดสู้แม่ตู้กินอีกอยู่ดอก มีได้บ่ล่ะเฒ่าฮะ
เจ้าถึงบ่หอยบ่ย่างไป
หืมบ่หยัง
อืม มันบ่มีบ่อนตั้ง ผู้หนึ่งก็ปอกหญ้า ผู้หนึ่งก็สะดิน
กูสิแล้วบ่ติ
อืม แม่นบ่ปลูกง่ายก็บ่เป็นหยังดอกหญ้านั่นเนาะเพิ่นรุ่น
มานำไว้ หอมพริกไทยห่วยๆ
อืม อืมปูดองมัน
หืม
มัน ผู้ลางคนเพิ่นมักก็เอาจ้ำคำเขาจ้ำ
ดองปูวะเนี่ยบ่นว่าปูดอง
โอ้ดองปูโอ้ย
อืม แม่นแม่เฒ่าเบ้าโจต้องให้ไปซาป่าจน
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่
เมตู่เลยมา มาขัวไว้
แม่ใดล่ะบ่แม่นชื่อว่าแม่ล่มบ่
หอยแม่ล่มบ่
จักแม่ใดแม่ใดให้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ
<laughs>
ตำหุ่งเป็นไหนแซ่บอยู่เด้เนาะ
อืม
ตำหุ่งกับอัน อบไก่คัก
มันนี่วันก็คือกัน มื้อนึงก็สิไปหมู่หนองไผ่นำอยู่
แม่น ก็แบ่งไปให้
ว่าแต่ขาเดียวก็ลองมือตัวนี้ตัว กัดกินยกกินรถรถเพียงเท่า
ตัวสิได้กินเนาะอบเนาะ
อืม บ่มีผักเอา ไข่เป็นผัก
เอาปูมันเนี่ย
มากับบี้ให้
เอาปีกไหมคือแหมๆดีแต่
อือ แม่ใหญ่ก็มักมักตัวแม่ใหญ่แม่เฒ่า
อืมจงไว้แต่ละปีกนั่น
อืม ว่าแต่เฮ็ดไก่มาเอาปีกมากูปิ้งได้เด้อเพิ่นว่า
กรอบคักเพิ่นนุ่นปีก
อืม อืม มาเด้อสีผ้ากันเกษตร อยู่ปากทางดงบังละ มากินข้าวนำทีมงานนำไปรุ่นนำเฮตัว เพราะว่าบ่ได้โทรไปเล่นนำกันโดนผมก็สิโทรไป อันผมก็สิเห็นเบอร์โทร
คิดฮอดคือเก่า
อืม แพงกันตัว ค้าขายนำกันแปยี่สิบปี
แหนเลย
มาต่อ
อืม เจ้าแม่กัดแหนได้ไหม
กิน เหนียวสีเขาเทียมแซ่บ
โอเค
อืม
อุ้ยตำหุ่งเขาเนี่ยแซ่บแซ่บเนี่ย
กินหลายแล้ว
แซ่บเสียเนี่ย
หลายคำอยู่ อันนี้ก็แซ่บเพื่อกัน เออครับ ปวดโปโล
อบเลยกรอบดีเนาะ
ฝีมือ กับตำหูวามก็อยู่
แซ่บครับ
ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่ตามอิสานบ้านดงน้อย อีสานตอรีเนาะไม่ตุนเนาะ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ